สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่คือบรรยากาศหลังการเตยล่าครับ หลังจากการเตยล่า
นี่ก็สวงครั้งเนาะ
สวงแห้ง
เอาอีหลี
วัดไฟคัก
แมน
แค่จังใดกันไปว่าที่บานาวิธีแม่ ก็ต้องไปงานไม่พอ
พบกับที่บ้าน
โอ้ยบานาห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับบรรยากาศหลังเตยล่า นี่ครับบรรยากาศหลังเต้ยลา ของทีมศิลปิน
สวัสดีครับ
โอ้หมาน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  น้องเอมมี่
รถเพื่อน
จอย โอ้โห
มา
รถเพื่อนพนา
นี่พี่วัด
รุ่นนี้ยังไม่ได้คูพนะ ขาดทุนมากเพื่อน
โอ้
น้องอีกทีกับซื้อดงมึงขาดสุดปอดมึง อันนี้ก็ใจง่ายครับ กับใส่เดียวเนาะ
โอ้
เขามากินหมาอีกปอด
พี่วัดครับ เพิ่นไปใส่หรอ เพิ่นไปใส่แล้ว เขา ต้องน้ำก้นเพิ่น
แล้ว
เขาต้องน้ำก้นเพิ่น ไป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  ขออนุญาตปากคำครับ กินนะ
ไปไหนมาจังไหน
เว้ยมาหนาหันน้ำมู
เอาวันนี้ก็เบิ่งอยู่ที่หมอลำ
บังนะเนาะออกมาแล้วคนย่างหนีมาสิ ก้อนกับเขาจังหวัดนี่ก้อนน้อยนึงก้อนน้อยนึงเขาย่างหนีครับ ได้แค่หมดเวลาหมด เปลี่ยนหนาก่อน
มือพ่อกันอยู่ไสก่อน
เอามืออื่นนี่ นนทบุรีดิ
ตลาดอ่ะนี่มืออื่นอยู่ไสฮึ
มืออื่นอยู่อัน อยู่กาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษก
เอ้ยแม่นบ่วะ
โอ้ยไปนั่งข้างในเมืองก่อน
ไปเหตุการณ์บ้านก็
พรุ่งนี้เราอยู่ที่ไหนยาม
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีดูสิ
เขาว่า
เนี่ย
ลาดปลาดุกอะไรนะลาดปลา
วัด ลาดปลาดุก แม่นจากบางบอน3
ฮะ
บ่
กาญจนาภิเษกวะ
เอาตกลงว่าตลาดอินดี้เมื่อใดสนะ
เลือดแล้วมันเป็นไอ้
บ่
ยังช็อตได้ปะ
ปากทางเข้าวัดลาดประดุก
ปากทางเข้าวัดลาดปลาดุก
คุณมันเขาเนาะวายุ ว่ากล้องคือมัวต่างโดนนะ
เสียงยังเนี่ยซ่าซ่าเนี่ย
บ่แม่นบ่ทันปิด power บ่ครับ ขออนุญาตปากครับ <laughs> ไปนำเสียนนท์ครับ <laughs> นำก้นครับ
ครับนี่บรรยากาศ หลังเลิกงานนะครับสวัสดีครับ
บรรยากาศครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดเดี๋ยว FC หลาย
โอ้
โอ้ยมวนหลายครับ
ม่วนบ่ครับ
มือนี่ผมลางานเลยนะครับนี่
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ลางานเบิ่งสาวหน่อยเต็มที่เลยครับ
ปาดลงทุนลางานเลยบ่ครับ
โอ้สุดยอดเลยวะ
เป็นยังไงก่อนว่างเลยก่อน
สุดยอดเลยครับฤดูกาลที่แล้วว่าคักแล้วฤดูกาลนี้ แซ่บดักคักอีเสียเสียเสียเลย
เสียเลยว่ะ
แสบมากเลย
ยังล่ะเสียงเสียเสียเสียทั้งคุณ
แม่นบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เสียอามจนบอกว่าสิยืมไปใส่จักฤดูกาลแล้วเนาะ เสียเสียเสียจนเสียอามทนไม่ไหวอ่ะ
จานสร้างลงคาถาให้แล้วกัน โอ้สุดยอดเลย ครับ ยิงบอกไว้เราได้มือเว้นมาไอ้ตกแม่นวะ
บรรยากาศหลังเตยล่าครับพี่น้องนี่โอ้ แม่แม่ FC ก็ ยังรอให้กำลังใจอีหลาครับ
พ่อไปใส่มา โอ้ยว่าจะได้เขียนไปมาเลย เขียนไทยจ่อเนี่ย
มาคือเก่านั่นล่ะ ยานโบชัด
ล่าสุดในกล่อง
ครับ
เห็นเป็น
ตัวกิงผู้น้อยงามๆเนาะ
ถ่ายให้เต็มเด้อครับบ่แม่นว่าถ่าย เอาไม่ฮอดเนี่ยเห็นแต่ผมกับอุ้งอิง สิขาด
ซุ่มบักคักเลยเห็นหน้าแล้วนี่
ได้ใจลูกหลานจ้า
เสียอามนะครับผม เย้ วันนี้เราจะไปห้วยขวาง
ฮะ
ปลาดุก
ไปกินข้าวห้วยขวาง ไปกินข้าว
ปากทางวัด
ที่
ราชประดุก
เราหากิน ทางศิลปะการแสดงเราต้องไปไหว้พระพิฆเนศ เห็นโพสอยู่ แล้วทำไม คือบอกไปเป็นคู่
เอาทางเดียวนี่แหละ
ข้างเดียวคนละข้าง
โอ้ยข่อยจะอ่อนพ่อศิลปินพูดไปยืนไทยไกลๆคนน่ะ เอาแม่จุเจ้าหาเห็นพ่อศิลปิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ตรงหลังคา
พูดพระเอก
พระเอก
ยูทูบเบอร์เงียบเนาะ
อีกมุมหนึ่งที่ไม่มีแน่นอน
ยูทูบเบอร์เงียบผมยืนเท่ๆอยู่เลย
เขาหาลูกก็ได้
มุมพิเศษไง แต่ถ้าไอ้คาถามือนี่ก็สุดยอดเลยมือนี่
เอาปอดฝนเด้พ่อ
ของแท้อยู่10 นิ้วเลยแล้วพ่วง10 นิ้วเลย ติดไฟไรเลย
เอาวัดศรีบดลลงกับที่อำเภอได้บ่ไฟเสาอีกบ่
กินเลย เพราะว่าเป็นเสาศิวดล
ขอเสาศิวดล
เสาศรีบดลว่าซั่นศรีบดลลงแล้วก็เลยปิดเพิ่นว่า
เฮ้ยแกงเขาเป็นแกงเขาทุกคนเป็นซุปเอาหนาวนะ
มาหลายปีแล้ว ก็เลย
ไปจุต่อ ในข่าวว่าเซนน ออกจุแล้ว ออกจุแล้วเซนนออกจุแล้ว
ออกจูแล้วครับ
ขาดตัวเลยออกจุแล้วไหม
เว้นแต่ว่าอีปูปลา กับจูไก่
จุป่าพ่อไหวอยู่จุไก่พ่อไหวครับ
แต่ว่าขอเลขเด้อ
ขอบคุณ
โอ้ยคนเก่าเลยคนเก่า
คนนี้แล้วที่มีสาชีพที่เพิ่นนั่นว่ากัน
พาประแดงพาประแดงพาประแดงกับผู้จัดการมาเดียวได้โพสหานี่ ไปหาผู้จัดการมาเดียวกันเลย
เอ้ยเอ้ยสิได้แต่ละบาทเพิ่นร้องเพลงเพิ่นแตกแม่บ่
เอ้ยเอ้ย ไปหาผู้จัดการมาเดียวนั่งอยู่คน
แม่บริตวนเพิ่นตีเพิ่นร้องเพลงจนว่าเมียเมียแตกยายาอยู่นี่ ซื้อจากยางมาขอเล่าซื้อนี่เราจะลองปวดแขน
เจ้านาลาเนาะ ใช่เจ้านาลาเนาะ นาลาตัวเจ้านาเริ่มแหม เนี่ย โอ้ย สวัสดีเจ้าเด้คนสุรินทร์นะ อยู่อำเภอไหนอยู่อำเภอไหน
ชุมพลบุรี
โอ้ยข่อยละอ้ายคนสุรินทร์เด้ว่ะ
มาอายยังเขาไม่ได้อาย
บ่อ้ายตัวเจ้ามางานไหนก็ขอคารถงานงานนั้น
มาเดียวอยู่ไสเขาไม่ได้สนใจ
พวนน่ะมาเดียวพูดกันมาเดียวอยู่พูน
มวนกว่ามวนกว่า
รอบหน้าเจ้าจะไปขอค่ารถอีกบ่
เด้อล่ะ หลาน
เออยายยาย มืออื่นไปลาดปลาดุกเลยไปขอค่ารถอีกเด้อ
เบิ่งหลานตาหักแต่หลาน
โอ้ยแต่ละมือแต่ละดีเนาะ
จะบอกเราเราไปดีเลย
มีทุกแบบ
ฮะ แม่อยู่หลานอยู่ทหารอยู่แล้ว เจ้าขอค่ารถทุกงานเลย
พ่อแม่เขาอยู่ข้างหลังบอก ไอ้เจ้าอยู่สุรินทร์บอก
แม่นข่อยเลยอยากให้แม่
บ้านเดียวกันน่ะนะ
แต่แม่นข่อยก็เลยอยากให้เจ้า
ขาวเขาก็กินข้าวเมา
บ่แม่นข่อยอยากให้เจ้าเป็นอย่างนั้นที เจ้าขอค่ารถทุกงาน
พ่อข่อยกับเมนเรื่อง
ฮะ
เวลาผัวข่อยมาตีข่อยพ่อข่อยห้ามไป
ครับน้องหญิง แต่ลาแม่แม่ FC โอ้เหตุการณ์นี้บ่อยาก ให้เกิดอีหลีครับพี่น้องบ่อยากให้เกิดอีหลีครับ
พี่น้องเด้อคุณสุรินทร์ครับพี่น้องครับ
save save ถ้าฮักศิลปินกะ save ศิลปินครับ ทุกคน นี่พี่น้อง ครับพอๆกันมื้ออื่นครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่น้องครับ นี่เพราะว่าแม่ๆลาแล้วน้องก็สิลงไปพักผ่อนแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ